สวัสดีปีเถาะ 2566 สุขใดอันล้ำ คำใดอันเลิศ พรใดอันประเสริฐ จงเกิดมีแด่ทุกๆ ท่าน จากใจ คำปอย 100 เรื่อง มวยไทย episode ที่ 327 คลิปนี้พบกับโบราณว่าไว้ หมองูตายเพราะงู เฉกเช่นขุนศอกอำมหิต ไทรโยค พุ่มพันธุ์ม่วง เสวยเลือดเพราะพิษศอกจากนักชกชาวกัมพูชา มีนามว่า เทิน เทียร่า ในรายการไทยไฟท์ครบรอบ 100 ปี กองบัญชาการตำรวจนครบาล เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม 2565 ก่อนที่จะพบกับเทียร่า เรามาย้อนดู 3 ไฟต์หลัง เพื่อบ่ให้เสียเวลาหาความรำคาญกับผม คำปอยฝอยไปจ่มไปแบบภาษาไทยอีสาน และสอดแทรกโดยภาษาไทยพอเป็นยากษัย พร้อมสาระและไร้สาระ เชิญสละลา เอาละ มาแล้ววันที่ 29 พฤษภาคม 2565 ไทยไฟท์นครสวรรค์ ชนะน็อก อูแซ อิสมอยโยนอฟ แค่ยกหนึ่งเราก็มาดูสโลว์โมชั่น ปั้งเข้าไป ศอก ศอกซ้าย ศอกขวา แล้วก็ว่าอย่างไร โอ้โห จะทัดมารา เอา สั่นตัว สั่นตัว เอา ลืมตัวละเนาะ ว่าสิเว้าอีสานพะนะ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีกติกาของผมเองว่า สามคลิปเป็นภาษาไทย อีกหนึ่งคลิปเป็นภาษาไทยอีสาน สั่นตัว สั่นตัว เป็นจังได๋น่าน่ะ เหรอ อูแซ ซ้ายขวาโดนเข้าไป โดนเข้าไป หมอบอ้อยเยาะ กองอ้อยเยาะ เป็นจังได๋บาดเนี่ย เอ้ย ก็ยังบ่ทันได้พอเด้ วันที่ 16 ตุลาคม 2565 ไทยไฟท์วชิราวุธชนะน็อก ทันฤทธี นักชกชาวกัมพูชา แค่ยกสองสั่นตัว เป็นจังได๋ เยาะเยาะเข้าไปอีกคือเก่า ท้อง เฮ้อ ศอกอีก โอ้ย ท้องนำ ศอกนำ ตุ้ยท้องอีกทีหนึ่ง ศอกกับหมัดกับศอกแลกกันพุ้นล่ะ โอ้ ธรรมดาติ ไทรโยคเฮาอายุกับตอนนั้นเท่าใดล่ะ โอ้ โอ้ พุ้นอ่ะ ซี่โครงอ่ะ ซี่โครงผู้ใดไปสั่นตัว อาจารย์เสมาทิพย์คีรีว่าพอละ พอละ เอ้า บ่ทันได้พอ วันที่ 20 พฤศจิกายน 2565 ไทยไฟท์ วานา นาวาหัวหิน สั่นตัว ชนะคะแนน ซามูเอล อันโดเซ่ ผู้นี้ นักชกชาวฝรั่งเศส ว่าซั่นว่า ปั๊บเข้าไปหัวทีหนึ่ง ท้องอีกทีหนึ่ง ซ้ายขวา ซ้ายขวา เอา จ้ำเข้าไปท้องนั่นละ เสียบเข้าไปอีกทีหนึ่ง หนึ่งดอก <laughs> เป็นจังได๋บัดนี้ ตุ้ย โอ้ อัปคัดมัดนี่แม่สอยดาววันเถาบ้านเฮาเอิ้นโอ้โดนคือกันทั้งซ้ายทั้งขวา โอ้คืออึดแท้ละเฮ้อผู้เฒ่ามันคืออึดแท้39 ปี เอาละมาเจอคู่จริงเสียงจริงแล้วบัดนี้สวัสดีปีใหม่2516ขุนศอกอำมหิตเจอกับศอกเขาเรียกว่าหมองู ตายเพราะงูเป็นจังไดสันตัวบาทเนี่ย
จอมบูแห่งไพรแหวประเทศกัมพูชา
Erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, fix it. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it.
มาแล้วยอดมวยศอกจาก Cambodia
He has ever fought on.
ผมนี่ชอบมาก ๆ เลยนะฮะ มวยศอกมาเจอกันแบบนี้ปะทะกันจะเป็นอย่างไร เพราะคู่ท้าชิงของเขานั้นนะครับ เป็นสุดยอดมวยศอก เรียกว่ามวยศอกล็อกเป้าเลย
ครับผมถูกต้องนะฮะตำนานมวยศอก
ตีปุ๊บมันต้องมีโดน ไม่เฉียวก็โดนจังๆ
ยังไงก็ต้องมา
นะครับ ดังนั้นในวันนี้ต้องลุยกันแล้วนะครับกับขุนศอกอำมหิตไทรโยคพุ่มพันธุ์ม่วง
ไทรโยคพุ่มพันธ์ม่วง ขุนศอกอำมหิต ประเทศไทย
Zoom it, press it, snap it, work it, quick erase it, write it, cut it, paste it, save it, load it, check it, quick rewrite it, plug it, play it, burn it, fix it. Buy it, use it, break it, fix it, trash it, change it, melt, upgrade it, charge it, point it, zoom it, press it, snap it,
แม่นสันตัวบัดเนี่ย
write it, cut it.
เอาฝรั่งเอาไว้ก่อน
Very well here in Thai Fight. He's fought Payak Saboy.
เป็นจังไดอาจารย์เสมา
And he's won by decision against Payak Saboy.
ทิพย์คีรีผู้ขี้ขาดบน เวทีสันตัวเอากำหำกัน
Well, we talk about the type and the quality of fighters that this man has been up against.
อีก <laughs> โอ้
He is no stranger to
หำโตดไม่ได้ว่ายกมือเธอเลยทอกันได้ <laughs> พ่อแม่พี่น้องอย่าด่ามากันเด้อเอา
You can see us on the screens once again,
ฝรั่งคือผู้ใดล่ะเนี่ย เ ป็นผู้บรรยายหน้าตาคือๆกันนะ
getting ready for the 72.5 kilo final.
แฝดคักๆตัวสั่นตัว
King's Cup, the first King's Cup match here tonight.
เอาว่าเป็นหยัง เจอกับเฒ่าคำป่วย
First King match of four scheduled here tonight on Thai Fight.
บรรยาย เป็นภาษาอีสานแล้วก็ สิงงเอา ก็สิแม่นไหว
And what a barn burner it's going to be.
คู่ไหวขั้นตัว แล้วลึกนึกถึงเอามารู้อีหยังกันจักหน่อย
Thailand taking on Cambodia.
มาสอดรู้สอดเห็น
There you can see Hearn Theara from Cambodia, 175 centimeters tall,
เกี่ยวกับประวัติและสถิติของนักมวยดูสิเทิร์นเทียร่า อันนี้ก็ขุนศอกชาวกัมพูชาอายุ 26 ปีน้ำหนัก
a professional record of 90 fights,
72.5 กิโลกรัมสูง
71 victories,
175 เซนติเมตรชกมา 80 ครั้งชนะ 71 แพ้ 16 เสมอ
16 losses, 3 draws.
3
Like I stated earlier in the semi-final, round one.
แล้วมาดูขุนศอกอำมหิตไซ
Now introducing his opponent in the black corner representing Thailand, Sayok Pumpanmuang.
โยกพุ่ม พันม่วงอายุก็ 39 ปีน้ำหนักก็
His real name is Sakda Niamlom,
72.5 กิโลกรัมสูง 173 เซนติเมตรชกมา
173 centimeters tall, 29 years of age, from Phitsanulok province, has a total of 332 fights,
332 ครั้ง ชนะ 281 แพ้ 49 เสมอ
281 victories, 49
ไทรโยคเกิดที่พิษณุโลก คำขวัญจังหวัดก็มี พระพุทธชินราชงามเลิศ ถิ่นกำเนิดพระนเรศวร สองฝั่งน่านล้วนเรือนแพ หวานฉ่ำแท้กล้วยตาก ถ้ำและน้ำตกหลากตระการตา โอ้มาลองปองแปงงองแงงงองแงงมาลิงกิงกองสละนอกองแกงมานองมาเนงมับเพียง เอ้ย <laughs> เต็มคาถาอย่างหรอกครับ ก็ว่ากันไปเนาะครับเนาะอย่าสว่ากันเด้อครับเด้อพุ่นน่ะเครื่องรางของขลังเว้ยเต็มมือหมดแล้วธงชาติกัมพูชา
Corner.
ส่วนไทรโยคของเฮากะ
Having fought in Cambodia many times,
คือเก่าคือเดิมนะครับ เสื้อกั๊กเพิ่นนี่ก็ได้
Cambodian boxing.
มาแต่ไสละเสื้อกั๊กธรรมดาที่ใดล่ะนะ เป็นชาวพิษณุโลกเนาะ ก็ใส่เสื้อหลวงพ่อเงิน วัดบางคลาน จังหวัดพิจิตรพู้นแหล้ว เสื้อดังของขลังอยู่นี่ เบิ่งดูมื้อนี้สิขลังได้ขนาดใด แต่ว่าจั่วหัวแล้วว่าแตกขนาดเด้แล้วเนี่ย หัวนี่เว้ย กรรมการก็ยุติการชกมันแม่นบ่ซั่นเด้ ยกใดก็เบิ่งเอาซั่นตั๊ว อย่ากระพริบตาเด้อครับเด้อ ขึ้นจั่วหัวบอกว่าหมองูตายเพราะงู
Twice, I believe. Yeah.
เป็นจั่งใดบัดนี้ พู้นน่ะ โอ้ย ทรงผมบางระจันพู้นแหม นักรบโบราณพู้นเด้ <laughs> เอา ยกแรกแหกหมาน อาจารย์เสมาทิพย์คีรี ผู้เคยโดนลูกหลงของเต็งหนึ่งมาแล้ว
Try to go in
<laughs> ปากแตก เย็บเก้าเข็มแล้วตอนนั้นเนาะ
With a height and reach advantage.
เยาะเยาะเยาะ คือจังหวะเข้ากับดนตรีเนี่ยจักหน่อยสนอก คำว่าเยาะเยาะนั่น นั่นน่ะ เห็นบ่ เอา กรรมการน่ะ บ่แม่นการผู้ชี้ขาดบนเวที ยุให้เขาตีกันอีก เอา เจ้าก็ได้
Can't say it was as impressive
ตีแท้แม่สู ว่าซั่นว่า
semifinals.
เป็นจั่งใด สูงต่ำดำขาวสูง 175 กับสูง 173 ห่างกัน 2 ซม. บ่เป็นหยัง บ่มีปัญหา โอ้ย หุ่นแม่เนาะ
Absolutely love it.
อายุก็สิต่างกันประมาณ 13 ปีพู้นแหล้ว 26 กับ 39 แหม เข้ามาปีนี้ ปีใหม่พอดี ก็สิย่างเข้าปี 40 ซั่นตั๊ว ครับพ่อแม่พี่น้อง เบิ่งเอา ก็ห่างกัน 13 ปี บ่เป็นหยังซั่นตั๊ว แม่นบ่ เออ เอา บวกลบคูณหารเอา ห่วย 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 มันคือดุแท้เนี่ย <laughs> เฮ้อ เทียร่าว่าจั่งใด คือดุแท้ เห็นผู้เฒ่าบ่ เฮ้อ พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ โอ้ มวยดังแม่ เฮ้อ แตกแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง เอาละเว้ย มันเบิ่งจั่งใดเนาะบัดนี้ เบิ่งบ่ทันแม่ แตกแล้วแหม โอ้ย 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 เออ สวนซั่นตั๊วบัดนี้ โอ้ย เลือดกำเดาหัวออกบัดนี้ พ่อแม่พี่น้อง โอ้ย ว่าจั่งใด ขุนศอกคือกันตั๊วนี้ก็ได้ โอ้ย นอตาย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  หัวแตกเฮ้อกรรมการ เป็นจังได ให้หมอให้แพทย์ประจำสนามเบิ่ง นี่ยกแรกเด้อเดี๋ยวนี้ เป็นจังไดบัดนี้ ยกแรกเองเฮ้ย โอ้ยเนาะเป็นจังไดกรรมการว่าจังได ฮะ โอ้ยสัวคือสิบ่คือดอกเอายุติการชกโอ้ย จังซี่ก็สิมีการแก้มือกันซั่นตัวเนาะเฮ้อ เบิ่งแหน่ยกแรกเท่านั้นแหล้ว สุดสิดีใจ ของเทียร่าเลยว่าซั่นเถาะ ทันเทียร่าเทินเทียร่าอิหยังก็ว่าไป โอ้ยเสียใจ ไหว้ครูยังโดนกอพะนะ โดนศอกไปจังได๋ขอ slow motion แหน่นะครับ พระคุณท่านอยากเห็นแหมเบิ่งบ่ทันก็ยังว่า เป็นจังไดบัดนี้ โอ้ยพูดอ่ะ โอ้ เปลี่ยนทรงอุตส่าห์เปลี่ยนทรงผมใหม่แหม สุดยอดแล้วมวยดังจากเขมรหรือคนไทยเฮามวยไทยแต่ว่าเขมรเขาเรียกว่าคุณเขมรหรือคุณเขมรนั่นแหละครับมวยไทยกับมวยคุณเขมรเจอกันครับสุดยอดไปเลย เอาเบิ่งดู slow motion ตรงใดซะเนี่ย ยังบ่ทันได้โดนพุ่นเอาจริงเอาจังขนาดได้ปักเข้าไปปักเข้าไป เหยาะเข้าไปท้องไปน้ำ ถ้าคู่ดังปิดบัดนึงปังนี่แหละศอกนี่คักเลยบัดนี้ นั่นน่ะแตกเลยป้าโธ่ โอ้ยตัวเดียวอันเดียวเนาะ ซ้ายปั๊บเข้าโดนพอดีเลย ตัดไปก้านคอจักหน่อยบ่ถึง โอ้ จังได๋ก็มีการแก้มือกันครับ งานนี้ มีการแก้กันเกิดขึ้นแน่ๆ เป็นจังไดใส่ดูหัว เฮ้ย มันแตกไปตั้งตอนแรกแล้วปั้งนี่โอ้โห ตรงนี้นี่เอง พ่อแม่พี่น้อง เลือดแดงคือกันล่ะเนาะ เป็นจังได slow motion อีกมุมหนึ่ง ปังนี่ยังบ่ทันโดนบ่ทันโดนรอเบิ่งอันนี้นะครับเด้อบัดนี้เอาปังยังถ้าคู่ดังปิดนี่เด้ว่าจังได รู้เลยพูดอ่ะ กรรมการก็ยุติการชกไปทะแล้วครับพ่อแม่พี่น้อง พูดน่ะ เฮ็ดทรงผมมันกุมารน้อยพู้นแหล้ว <laughs> มัดผม โอ้ยเอาขอแสดงความยินดีนำครับ
เวลาที่เราจะต้องประกาศผลกันแล้วนะฮะ ครับ ว่าขุนศอกปะทะกับขุนศอกแน่นอนจริงๆครับ และผู้ชนะได้แก่ the winner Thern Theara from Cambodia.
โอ้โห ยินดีกับผู้ชนะนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่แพ้ไปครับ
ขอขอบคุณจากคำปอยร้อยเรื่อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ รวยรวยเฮงเฮงแบบไร้ขีดจำกัด สวัสดีครับ